โรงพยาบาลเรายังขาดเครื่องปั๊มหัวใจอัตโนมัติ ตอนนี้ทั้งโรงพยาบาลเรามีอยู่หนึ่งเครื่อง มันจะมีเคสหนึ่งที่ขี่ซาเล้งมาครับ มากันทั้งครอบครัว แล้วก็เดินบังเอิญไปชนกับรถสิบล้อ แล้วบาดเจ็บหนักทุกคนเลยครับ เราต้องเลือกเอาคนที่บาดเจ็บหนักก่อนนะครับ หลายครั้งเนี่ย มันก็ทำใจยากเหมือนกันที่จะต้องเลือกใครสักคนเพราะเขาเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน มันคงจะดีกว่านี้ถ้าสามารถช่วยได้ทุกคนพร้อมๆกันนะครับ
ฟังด้วยคน ค่ะ พื้นที่บริการของโรงพยาบาลสระบุรีเนี่ยมีพื้นที่ที่จำกัด เพราะว่าเราสร้างโรงพยาบาลมา นานมากนะคะ คนไข้ที่นอนอยู่นอกจากเคสที่เข้ามาใหม่แล้ว ยังมีเคสที่นอนเพื่อที่จะรอ admit เข้าในโรงพยาบาลด้วยนะคะ
มันคงจะดีนะคะ ถ้าเรามีห้องฉุกเฉินใหม่ที่กว้างขวาง รวมถึงมีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย
ไม่รู้ว่าคุณกดข้ามไปหรือยัง
แล้วก็ครบครันนะคะ
ไม่รู้ว่าคลิปนี้พอจะสู้เรื่องดราม่ารายวันของประเทศเราได้ไหม
เพื่อรองรับแล้วก็ช่วย triage ผู้ป่วยฉุกเฉินของเรานะคะ ให้มี
แต่ถ้าคุณยังเห็นภาพไม่ชัด เรามาเปิดภาพดราม่าจริงๆให้ดูดีกว่า ไม่มีอะไรดราม่าหนักเท่าที่นี่แล้วครับ อืม แน่นเลย อุปกรณ์กู้ชีพฉุกเฉินก็ไม่พอ เนี่ยรอก่อสร้างตึกใหม่อยู่ครับ ยังรองบอยู่อีกเยอะเลย ห้องเปล่าๆสร้างเสร็จแล้วยังไม่มีอุปกรณ์สักชิ้นเลย เครื่องมือที่เคยช่วยได้ ก็ช่วยคนได้น้อยลงไปทุกทีดราม่าพอไหมครับ จะดีกว่าไหมถ้าเรามาช่วยกันทำให้เรียลดราม่านี้มันขึ้นฟีดของคุณบ้างมาร่วมกันแชร์คลิปนี้และสร้างการเปลี่ยนแปลงผ่านปันบุญเข้าเว็บปันบุญ ดอท โอ อาร์ จี สแลช เซอร์เคิล ออฟ บุญ เพื่อบริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลท้องถิ่นในพื้นที่ต่างๆยังมีโรงพยาบาลอีกหลายแห่งที่รอการช่วยเหลือบริจาคเงินออนไลน์ผ่านปันบุญโดย ที ที บี สะดวกปลอดภัย เงินถึงโรงพยาบาลทันทีและลดหย่อนภาษีสองเท่าของเงินบริจาค Real Drama ที ที บี Make Real Change.